โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้ามาสู่ช่วงสำคัญที่วันนี้เชื่อว่าทุกคนคงติดตามกันก็เป็นช่วงติดก้องนะครับก็มาคุยเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐกันนะครับวันนี้คุณคมสรคุณก้องก็มานั่งกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับก้อง
ครับสวัสดีครับพี่มนต์
เมื่อวาน <coughs> นอนไหมเนี่ย
<laughs> ครับก็
ผันผวนมากเลย
ฮะแต่จริงๆก็เหมือน week ที่แล้วที่เราคุยกันเลยนะว่า week เนี้ยถ้าตัวเลขเงินเฟ้อมันออกมาสูงเนี่ยยิวมันเด้งแน่ๆนะครับแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะครับว่าไอ้เงินเฟ้อเนี่ย
อา
story มันก็ใกล้เคียงกับที่เราคุยกัน
อืม
ในสัปดาห์ก่อนนะครับว่า
ครับ
<coughs> คือไอ้ตัว ยิวเนี่ยมันก็เด้งตามเงินเฟ้อที่มันสูงขึ้นมานะครับแล้วถ้าไปดูประกาศตัวเลขเมื่อคืนนี้มันก็สูงกว่าคาดทั้งหมดนะทั้ง headline ทั้ง core นะครับแล้วก็ทิศทางมันก็ดูเร่งตัวขึ้นด้วยนะครับมันก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดเนี่ยผันผวนมากเมื่อคืนนะครับ
อืม อืม ใช่ อืม อืม
แล้วถ้าเราดูเป็นเทรนด์นะในสไลด์หน้าถัดไปนะครับ <coughs> เนี่ยเราก็จะเห็นว่าจริงๆตัวที่เป็น headline inflation เนี่ยมันลงมาจาก 9% เส้นสีน้ำเงินนะครับลงมาแตะ3แล้วก็เด้งแล้ว
อืม
3แล้วก็เด้งมาเรื่อยๆนะครับมันก็ไม่เคยลงไปต่ำกว่า3สักทีนะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็ยังดูท่าทางมันก็ทิศทางมันก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ยังเป็นเทรนด์ที่มันค้างอยู่ที่3
อืม อืม ครับ
งั้นอย่างที่เคยคุยกันเนี่ยจาก9ลงมา3เนี่ยมันดูง่ายและดูเร็วแต่จาก3จะให้มันลงไปถึง2เนี่ย
อืม อืม
มันดูยากเหลือเกินนะครับแล้วก็ช่วงหลังมันดูเป็นทิศที่มันจะไม่ได้ลงด้วยมันมีโอกาสกลับมาขึ้นด้วยนะครับ
อืม อา
ในตัวเส้นสีแดงที่เป็นคอเนี่ยก็เห็นค่อนข้างชัดเหมือนกันว่า
อืม
มันลงมาจาก6จาก7ลงมาที่4แล้วพอถึง4เนี่ยมันก็ดูตื้อๆแล้วไม่ลงต่อนะครับ
อืม ใช่ อือฮึ
อันนี้เป็นภาพที่เป็น year on year
อืม
มันอาจจะไม่ได้เห็นเทรนด์ชัดแต่ถ้าดูหน้าต่อไปเนี่ย เราแยกออกมาเป็น month on month
อืม
ซึ่งมันก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงระหว่างเดือนต่อเดือนเนี่ยชัดเจนกว่านะครับอันนี้เป็นไส้ในของตัว
อืม
Core CPI ซึ่งมันจะเป็นตัวที่เฟดเขาจะเป็นคนจะค่อนข้างจะ
ครับ
ดูค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับเฟดเนี่ยจะโฟกัสอยู่ที่2ตัวก็คือเงินเฟ้อที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยไอ้พวกค่าเช่าบ้านต่างๆแล้วก็อันที่2ก็คือเงินเฟ้อที่เกี่ยวกับภาคบริการ
อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็อันนี้อีกเส้นหนึ่งเนี่ยที่เราให้ดูเส้นสีแดงเป็นเงินเฟ้อของราคาสินค้า
อืม
นะครับเราจะเห็นว่ามันแยกกันชัดเจนก็คือ ค่าเช่าบ้านกับภาคบริการเนี่ย
อืม
มันเริ่มเห็นโมเมนตัมมันกลับมาขึ้น
อืม
นะครับมันค่อยๆชะลอลงมาปีที่แล้วแต่ช่วงหลังเนี่ย month on month เนี่ยกลับมาขึ้นนะครับแล้วก็ month on month ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 0.6 ทั้งคู่เลย นะครับ 0.6 เนี่ยคือเดือน1เดือนเงินเฟ้อขึ้นมา 0.6
อืม
ถ้าคูณเป็นปีมันก็ 7% นะครับ
อืม
แล้วเนี่ยไอ้2ตัวนี้เนี่ยที่เป็นตัวที่เฟดโฟกัสเนี่ย โมเมนตัมมันค่อนข้างแรงก็คือ
เหมือนที่เคยคุยวันอาทิตย์ที่แล้วถ้าจำไม่ผิดเรื่อง
ใช่
service เรื่องค่าแรงเรื่องการจ้างงานทุกอย่างมันแรงหมด
ใช่ครับ story มันเป็นไปทางนั้นหมดเลยก็คือ
เออ อืม
ค่าแรงก็โตปีละ 6-7%
อืม
นะครับเงินเฟ้อในส่วนของ service ก็โตตามค่าแรงนั่นแหละ นะครับแล้วก็ไอ้เงินเฟ้อที่เป็นค่าเช่าบ้านเนี่ย
อืม
ก่อนหน้านี้มันลงมาตลอดตามราคาบ้านช่วงนี้มันเริ่มกลับมาฟื้นๆเหมือนกัน
อืม
นะครับสองตัวนี้เป็นตัวที่เฟดเขาบอกว่าเขาควบคุมได้นะครับดอกเบี้ยมันเป็นตัวที่เอฟเฟกต์หนึ่งก็คือค่าราคาบ้านซึ่งราคาบ้านก็จะส่งมาที่ค่าเช่าบ้านอีกทีนึง
อา อืม อา
นะครับอันที่สองก็คือเงินเฟ้อที่เกี่ยวกับ service เนี่ย
อืม
ถ้าเกิดเฟดเขาก็จะเอฟเฟกที่ตัว unemployment rate ใช่ไหมครับขึ้นดอกเบี้ยจนตลาดแรงงานมันอ่อนแอลงค่าแรงก็จะ
อืม
ขึ้นช้าลง
อืม
มันก็จะทำให้เงินเฟ้อในภาค service เนี่ยลดลง
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันไม่เป็นไปตามที่เฟด ต้องการนะครับก็คือ
<chuckles>
การจ้างงานยังดีค่าแรงขึ้นสูงเงินเฟ้อ
อืม
service ขึ้นมาเนี่ย
อืม
6-7% ต่อปีเนี่ยมันเกินกว่าเฟดที่ต้องการแน่ๆสองตัวนี้ที่เฟดโฟกัสเนี่ยมันสูงนะครับอีกตัวนึงคือเงินเฟ้อที่เกี่ยวกับราคาสินค้าเนี่ยจริงๆเฟดเขา
อืม อืม
อาจจะไม่ได้ควบคุมได้มากนัก
อะฮะ
แต่ตัวเนี้ยมันดีคือมันติดลบด้วยซ้ำไป
อืม
มันเป็นตัวที่ลดลงมาเยอะนะครับฉุดให้เงินเฟ้อโดยรวมเนี่ยลดลง
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องคิดว่าไอ้ตัวเงินเฟ้อที่เกี่ยวกับราคาสินค้าเนี่ย มันก็เกิดจากการพวก reopening การกลับมาเปิดผลิตนะครับซึ่งอันนี้
อา
story มันก็อาจจะจบไปละนะครับมองไปข้างหน้าเนี่ยมันก็มี
อืม
concern ในหน้าถัดไปนะครับก็คือตัว ค่าขนส่ง
อือฮึ
ซึ่งจริงๆเราเคยคุยกันแล้วแหละว่าจริงๆผลมันคงไม่ได้เยอะมาก
อืม
แต่ว่ามันก็จะทำให้ราคาสินค้าเนี่ยมันอาจจะเริ่มเห็น bottom
อะฮะ
แล้วก็อาจจะกลับมาฟื้นในอนาคตนะครับ
อืม
ภาพนี้เราเอามาให้ดูเลยว่าไอ้ตัวเงินเฟ้อที่เกี่ยวข้องกับราคาสินค้าเทียบกับค่าขนส่งทางเรือเนี่ย
อืม
มันแทบจะไปด้วยกันเลยในอดีตนะครับงั้นเนี่ยค่าขนส่งเนี่ยตอนนี้มันขึ้นมาละ
ครับ
2-3 เท่า
อืม
นะครับมันก็ทำให้ราคาสินค้าเนี่ยปรับตัวขึ้นตาม
อืม
นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ภาพเงินเฟ้อในอนาคตเนี่ยมันก็ดู น่าจะกลับมาเป็นความกังวลผมว่าอย่างน้อยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเงินเฟ้อมันจะมีทิศทางที่อย่างน้อยไม่ลงนะครับ
อืม อืม
แล้วถ้ามันเร่งตัวขึ้นอย่างที่ตัวเลขประกาศมาเมื่อคืนเนี่ย
อืม
บอนด์ยิลด์มันก็จะกลับมาเป็นขาขึ้น
อะฮะ
อย่างที่เราคุยกันแล้วก็มันก็เริ่มเกิดขึ้นละนะครับ
อืม อืมโอเค
<coughs> งั้นผลกระทบเมื่อคืนนี้พอตัวเลขออกมาเนี่ยตลาดก็เริ่มเลื่อน ความคาดหวังในการลดดอกเบี้ยออกไปละเลื่อนมาเรื่อยๆนะตอนแรกบอก
อา อืม
คิดว่าเดือน3นะครับ
อืม <coughs>
ก่อนเงินเฟ้อเมื่อวานนี้คิดว่าเดือน5
อืม
นะครับหลังเงินเฟ้อออกมากลายเป็นเดือน6ละ
อ๋อ
นะครับก็ค่อยๆเลื่อนออกไปนะครับซึ่ง
โอเค
ไอ้เลื่อนออกไปเนี่ยลดเดือนไหนเนี่ยผลมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าตอนเนี้ย ลดปีนี้เนี่ยลดเท่าไหร่ลดกี่ครั้งนะครับอันนี้ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ผลมันเยอะกว่า
อืม อือฮึ
นะครับก่อนหน้านี้คิดว่า 6-7 ครั้ง
ใช่
ตอนนี้ลงมาเหลือสักประมาณ 5 ครั้งละ
อะฮะ
5-6 ครั้งนะครับ
อืม
ก็ค่อยๆทยอยลดลงแต่ต้องบอกว่า 5-6 ครั้งที่คาดการณ์กันอยู่เนี่ยมันก็ยังค่อนข้างเยอะนะครับเฟดเนี่ย
อืม
dot plot เขาบอกว่าเขาจะลดแค่ 3 เท่านั้นเองนะครับแล้วเนี่ย
อืม
จาก 5-6 เนี่ยถ้าเกิดมันกลับขึ้นไปเท่ากับที่เฟดบอกเหลือแค่
อืม
3 เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ยิวมันเด้งได้อีกนะครับ
อืม
คำนวณคร่าวๆเนี่ยถ้าจากตอนนี้ตลาดคาดหวังประมาณสัก5 ครั้ง
อืม
ถ้าจะกลับไปที่ 3 ครั้งเนี่ยยิวมันอาจจะเด้งได้อีกประมาณสัก 10-15 บิป
อืม
นะครับถ้าเกิดปีนี้ตลาดเนี่ยปรับคาดการณ์ลงมาจริงๆว่า
อือฮึ
ลดแค่ 3 ครั้งนะครับงั้นเนี่ยวันนี้
อืม
4.3 เนี่ยก็ยังมี upside อยู่ระยะสั้นนะครับ
อืม แต่นี่ยังไม่รวมที่วันนั้นคุยกันแล้วว่า issue bond
ใช่ใช่ครับ
ถ้ารวมอันนั้นเข้าไปด้วยก็ทะลุ
ถ้ารวมนะ
<chuckles>
ผมว่าก็มีโอกาสไปแตะ 4.5 เหมือนกัน
อ๋อโอเค
นะครับ ก็ผมว่านะอาจจะต้องเป็นดูทางเชิงเทคนิคด้วยประกอบกันเดี๋ยวผมรอฟังพี่วัดด้วยนะ
อืม แต่ก็คร่าวๆคือ 4.5 ก็มีโอกาสถึงค่อนข้างชัดเจนแล้วโอเค
มีโอกาสถึง ใช่ครับ แล้วก็เมื่อคืนก็เห็นภาพนะครับก็เป็นอย่างที่เราคุยกัน
อือฮึ
week ที่แล้วที่เตือนกันไว้ว่า
อืม
week นี้เนี่ยต้องดูเงินเฟ้อนะครับแล้วก็มันก็เด้งจริงๆนะครับแล้วก็ระยะสั้นเนี่ยวันนี้
อา
4.3 ละนะครับผมว่า 4.4 เนี่ยมีโอกาสค่อนข้างเยอะที่จะเห็นแล้วก็ถ้าเกิดปัจจัยเรื่อง
อืม
supply อะไรเข้ามาอีกเนี่ยมันก็มีโอกาสทะลุขึ้นไป
อืม ครับ
4.5 เหมือนกันนะครับ
อืม
ทีนี้ผลกับตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆถ้าคำนวณคร่าวๆนะครับ
อืม
bond yield ขึ้นประมาณสัก 10 bip เนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ PE ที่เหมาะสมเนี่ย fair value นะครับมันจะลดลงสักประมาณ 2%
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันขึ้นอีกสัก20-30 bip เนี่ย
อืม
ตลาดก็อาจจะ correct ได้ 4-6%
อืม
นะครับอันนี้คือเราสมมุติว่า earning yield gap มันเท่าเดิม
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดearning yield gap มันมีการ ปรับแคบลงเนี่ยมันก็อาจจะลดไม่เท่าที่เราคำนวณนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่า
อืม
earning gap ปัจจุบันมันก็แคบเต็มทีแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้แคบกว่านี้มันก็คงลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปเนี่ย
อืมใช่ อืม
yield เด้งขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยผมว่าทุก 10 bip เนี่ยตลาดมีโอกาสที่จะ correct ประมาณสัก 2% ต่อ
อืมอืม
10 bip ที่ yield เด้งขึ้นมา
เมื่อวานก็เปอร์เซ็นต์กว่าอยู่เหมือนกัน
ก็ใกล้เคียงใช่ครับเมื่อวานก็
อืม
yield ก็เด้งขึ้นมา10 bip นิดๆนะครับตลาดก็หายไปเปอร์เซ็นต์กว่าๆ
อืม โอเคอย่างงี้ตอนนี้มันน่าจะมีคำถามแหละว่าอย่างตัวเลขสหรัฐมันก็แข็งแกร่งกว่าที่คาดแล้ว เงินเฟ้อก็ยังมันนี่มันขึ้นเห็นแล้วเป็นบวกเนี่ย
อืม
ภาพรวม ตลาดก็เริ่มมองแล้วว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยไปช่วงใกล้ๆกลางปีแล้ว
ใช่ครับ
ภาพรวมมันดูแบบเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะจากต้นปีแต่ว่าด้วยตัวเลขแบบเนี้ยสมมุติว่ามันยังเป็นแบบนี้ไปอีกสักเดือน2เดือนเนี่ย
อือฮึ
อันนี้ถามแบบงงๆนิดหนึ่งว่ามีโอกาสที่เฟดจะปรับขึ้นไหมดอกเบี้ยเนี่ย
ผมว่า ก็ยังน้อยนะครับยังน้อยเพราะว่าที่บอกว่าน้อยเนี่ยเพราะว่า
อา
คือเฟดเนี่ยด้วยความเป็นธนาคารกลางเนี่ย
อืม
เขาก็จะไม่อยากเปลี่ยนทิศทางการสื่อสารกับตลาดแบบกลับหัวกลับหางนะครับมันจะทำให้ตลาดเนี่ยสับสนใช่ไหมเพราะ
โอเค อา แต่เขาจะมีข้ออ้างไหมว่าเนี่ยเงินเฟ้อมันยังขึ้นไงอะไรเงี้ย
ใช่ครับแต่มันต้องน่ากลัวมันต้องแย่มากจริงๆเขาถึงจะเปลี่ยนรุนแรงขนาดนั้นนะครับผมคิดว่า
โอเค อา
base case baseline เนี่ยก็คือสมมุติว่าเศรษฐกิจมันดีดีมากต่อเนื่องเนี่ยดีแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ
อืม
เขาก็จะบอกว่าเขาก็จะโฮนานขึ้น
อืม
ก็อาจจะมีการปรับ dot plot ที่บอกว่าปีนี้จะลด3 เนี่ยลงไปเหลือลด2ลด1หรือไม่ลดเลย
อ๋อ อืม
ผมว่านั้นน่ะเป็นทางเลือกแรกก่อน
โอเค
แล้วถ้ามันเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยถึงจะต้องมาพูดถึงการขึ้นดอกเบี้ย
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยก่อนหน้านี้เขา hint ถึงการลดแล้วนะครับ dot plot ก็บอกว่าปีนี้จะล
อา อืม
ดเนี่ยอยู่ดีจะกลับมาเป็นขึ้นเลยเนี่ยผมว่ามันรุนแรงเกินไปแล้วก็จะโดนด่าซะเปล่าๆนะครับผมว่าตอนเนี้ยลดกลายเป็นคงเนี่ยยังพอไหวหรือลดเป็นลดน้อยลงเนี่ย
โอเค อืม อืม อืม
ก็ต้องเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนในทางนั้นมากกว่า
อืม
นะครับ แล้วก็พยายามจะ
โอเค
guide bond yield ให้มันกลับมาสูงขึ้นเพื่อจะสุดท้ายไปกดดันเงินเฟ้อ
เออ อืม โอเคอย่างงี้มาที่ไทยเนี่ยด้วยภาวะที่เห็นอย่างงี้เนี่ย โอกาสลดดอกเบี้ยของเราก็ยิ่งเรียกว่าแบงก์ชาติอาจจะผ่อนคลายขึ้นไหมว่าอาจจะแบบแรงกดดันตรงนั้นอาจจะลดลง
ผมคิดว่าโอกาสลด ดอกเบี้ยของคือบ้านเราเนี่ยผมว่าเขา แบงก์ชาติคงอาจจะมีในใจว่าเราอยากจะลดเนี่ยหลังจากที่เฟดลด
อืมนั่นแหละ
ใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่
ถ้าไปลดก่อนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้บาทมันยิ่งอ่อนเข้าไปใหญ่
อืม อืม
นะเพราะว่าไอ้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าแบงก์ชาติในเล็งว่าจะรอให้เฟดลดก่อนแล้วเราค่อยลดตาม
อืม อา
แล้วสมมุติเฟดลด3เราก็อาจจะลดสัก2ครั้ง
อืม
นะครับผมว่าแบงก์ชาติในใจเนี่ยวางแผนไว้แบบนั้น
อืม
พอภาพมันเป็นแบบนี้มันก็จะทำให้เฟด delay ออกไปเราก็ต้องลดช้าออกไปอีก
อา อือฮึ
นะครับ อันที่2ก็คือเฟดอาจจะลดน้อยลงนะครับเฟดแล้วก็อาจจะทำให้เขาเราเนี่ยก็ต้องปริมาณการ
อืม
cut เนี่ยอาจจะน้อยลงเหมือนกันนะครับ
อืม อืมแล้ว โอเคแต่ว่าด้วยเงินเฟ้อเราก็ต่ำไง
ใช่ครับ
จะเป็นข้ออ้างได้ไหมว่าแบบว่าเราน่าจะต้องลดอะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะ คือถ้ารอไปเรื่อยๆเนี่ยเงินเฟ้อมันจะเริ่มกลับมาขึ้นแล้วนะครับช่วงตั้งแต่ไตรมาส2เป็นต้นไปเนี่ยเราจะเห็นเรื่องฐานที่มันกลับมา
อือฮึ อืม อืม
เปลี่ยนไปนะครับเงินเฟ้อเนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวขึ้นมันจะไม่ได้เห็นติดลบ
อืม
แบบนี้ต่อแล้ว
อืม
นะครับไตรมาส2เนี่ยหรือกลางๆปีเนี่ยจะกลับมาเห็นตัวเลขบวกนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าผลของไอ้พวก คือก่อนหน้านี้มันเป็นผลของนโยบายพวกค่าครองชีพต่างๆที่ลดลงมาลดราคาค่าไฟค่าน้ำมันอะไรพวกนี้
อืม อืม
มันก็เลยทำให้พอ year on year เนี่ย มันเทียบกันเนี่ยไอ้ตอนที่เริ่มลดเนี่ยมันก็จะทำให้ฐานปีที่แล้วมันสูงอยู่
อืม
นะครับแต่ว่าพอมันเข้าตั้งแต่ไตรมาส2เป็นต้นไปเนี่ย
อือฮึ
ปีที่แล้วกับปีนี้มันลดทั้งคู่
อืม
นะมันก็จะไม่มีฐานตรงนี้ที่มันเข้ามากดดันละ
อืม
มันก็จะเห็นเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มฟื้นตัวไอ้ผลของการลดค่าไฟ
อืม
อะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่เห็นละในช่วงไตรมาส
อืม อืม โอเค
2 เราก็จะเห็นเงินเฟ้อเรากลับมาบวก
อา
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นแรงกดดันว่าโอ๊ยเงินเฟ้อติดลบเนี่ยแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยสักทีนะครับ
อืม โอเค เข้าใจได้ทีนี้มีคำถามเขาถามว่า yield ขึ้นแบบนี้มีผลกับทองแล้วก็ราคาของ REIT ไหม
ก็แน่นอนครับเมื่อวานทองก็เห็นหลุด
อืม
2,000 ไปแป๊บหนึ่งแล้วก็
ใช่
rebound กลับขึ้นมา
ลงแบบแท่งแบบสีแดงแรงมาก
ใช่ครับผมว่าทองเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งทองกับ REIT ก็ด้วยนะครับมันก็จะมีผลไปด้วยกัน
อืม อืม
นะครับแต่ว่า จริงๆเนี่ย REIT เราก็ต้องบอกว่ามันก็มีทั้งด้านดีด้านแย่นะครับ
อืม
ด้านแย่ก็คือยิวขึ้นมันก็กดดัน
ครับ
valuation นะแต่ว่าด้านดีเนี่ยอย่างที่เราเห็นพวกราคาค่าเช่าทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม อา
ที่มันลงมาตลอดเนี่ยมันเริ่มกลับมาเห็นโมเมนตัมมันขึ้นเหมือนกันนะครับ
อืม โอเค
ตอนนี้ก็จะเป็นรายได้ของ REIT ที่มันช่วยกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้แย่
อา อืม
ในขาเดียว
อืม
นะครับถ้าเศรษฐกิจร้อนแรงค่าเช่าดีเนี่ยผมว่ามันพอจะ offset ไปกันได้นะครับ
อืม
REIT ก็ยังดูด้วย valuation เนี่ย REIT มันค่อนข้างจะถูกนะครับแล้วก็อาจจะมี
อืม
upside ถ้า ค่าเช่ามันเริ่มกลับมานะครับ
อืม แล้วก็ bond yield ไทยอย่างล่าสุดที่เห็นเนี่ยมันเริ่มมาใกล้ๆแบบ2.6 2.5 ลงมาเริ่มใกล้ๆนโยบายแล้วเนี่ยมันจะมีผลยังไงบ้างอะครับ
ครับ คือพอมันลงมาใกล้ๆนโยบายเนี่ยก็แปลว่า คือตลาดเนี่ยคาดว่าใกล้จะ cut แล้วถูกไหม
ใช่
เพราะว่าปกติถ้าเกิดคิดว่าคงไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ตัว10ปีมันก็ควรจะอยู่สูงกว่านโยบายนะครับแต่ตอนเนี้ยพอเริ่มว่ามองว่าจะ
อืม อืม
cut เนี่ยมันก็ลงมาแตะๆ
อา
ใกล้ๆนโยบายได้แต่ผมว่าไอ้ตอนเนี้ยไอ้ factor ที่เราจะ cut ไม่ cut เนี่ยอย่างที่คุยกันเมื่อกี้มันก็มีโอกาสที่จะ
อืม
delay ออกไปอีกโอกาส
อืมๆ
cut น้อยลงปริมาณการ cut ก็อาจจะน้อยลงนะครับ
อืม
ก็น่าจะทำให้ yield เด้งเนี่ยปัจจัยที่1ปัจจัยที่ 2ก็คือมันก็จะโดน
อืม
US เนี่ยฉุดขึ้นด้วย
โอเค
นะครับก็อาจจะเป็น ผมว่ามันก็เป็นจุดที่ turn เหมือนกันว่า
อืม
bond yield ไทยเนี่ยอาจจะเด้งขึ้นตามต่างประเทศ
อา
แล้วก็ไตรมาส2จริงๆมันมี week ที่แล้วเราคุยกันเรื่อง bond supply ที่มันจะเข้ามานะครับแล้วมันก็จะมีปัจจัยซ้ำเติมก็คือญี่ปุ่นเนี่ยจ่อๆว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกัน
อืมใช่ อือฮึ อืม
นะครับญี่ปุ่นเนี่ยดอกเบี้ยติดลบมาตลอดนะครับ
อ๋อ อือฮึ
ช่วงหลังเนี่ยการประชุม BOJ ล่าสุดเนี่ยเขาก็ออกมาพูดว่า อยากจะขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกัน
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไตรมาส2ญี่ปุ่นมาขึ้นดอกเบี้ยซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นภาพคล้ายๆกับปีที่แล้วที่ยิวเด้งขึ้นไปถึง
อืม
5% ทีหนึ่งนะว่า
อืม
ไอ้หลายๆปัจจัยเนี่ยมันเข้ามารุมเราก็อาจจะเด้งแต่เด้งรอบนี้ก็อย่างที่บอกมันคงไม่ได้กลับไป5แล้ว
อืม อืม
อาจจะสักครึ่งทางนะครับ 4.5 เนี่ยผมว่า
ครับ
ก็เป็นไปได้
อืม
นะครับแล้วก็ผมว่าถ้ามันขึ้นไปเห็น 4.5 จริงๆเนี่ยก็เป็นจุดที่น่าจะกลับเข้าไปลงทุนพวกบอนด์พวกพันธบัตรสหรัฐเหมือนกันนะครับมันก็จะให้ยิวที่มันค่อนข้างโอเคแล้วก็ยังมองปลายปีนี้เนี่ย
อืม อืม
มันก็จะค่อยๆทยอยลดลงอยู่ดี
อืม
นะไป 3.8 3.9 ปลายปีก็ยังมองเหมือนเดิม
โอเค คำถามสุดท้ายเรื่องค่าเงินบาทเมื่อวานก็ทะลุ36แหละ
ครับ ครับ
แน่นอนก็เพราะสหรัฐมันแข็งแหละแต่ว่านี่มันจะเป็นความกังวลไหมหรือว่าเราคิดว่าสุดท้ายมันก็ต้องแข็งกลับมาอยู่ดี
ใช่ๆ ผมว่าคือสุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ที่อย่างที่บอกก็คือตอนเนี้ยถ้า yield มันยังขึ้นอยู่
อืม
นะครับถ้าโทนมันยังเป็นภาพแบบนี้อยู่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันแข็งแกร่งอยู่คนเดียวดีกว่าที่อื่นอยู่คนเดียวเนี่ยดอลลาร์มันก็คงกลับมาแข็ง
อืม อา
อย่างน้อยในระยะสั้นเนี่ย1เดือน3เดือนเนี่ย
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยบาทก็คงจะยังอ่อนต่อ
อืม
นะครับ36ทะลุขึ้นมาผมว่า Technical มันก็อาจจะ ต้องถามพี่วิวัฒน์อีกที
<chuckles>
แต่มันก็อาจจะผมว่าก็จะอยู่ในเทรนด์อ่อนเหมือนกันนะครับมันก็คง
อืม
สู้กับแรงของดอลลาร์ไม่ได้นะครับ
อืม แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องเหมือนกับแบงก์ชาติก็คงไม่ทำอะไรก็คงปล่อยให้มันเป็นปกติเป็นธรรมชาติ
ใช่ ใช่ครับ
โอเค ได้วันนี้ก็แน่นอนเป็นประเด็นใหญ่ของวันเลยนะครับก็ขอบคุณก้องมากที่มาอัปเดตกันนะครับ
ได้เลย